ปลากระพงเลี้ยงน้ำจืดทางภาคอีสานได้แล้วนะครับ ผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับ เลี้ยงแล้วประสบผลสำเร็จนะครับ เลี้ยงด้วยอาหารก็ได้นะครับ ใช้เป็นอาหารสำเร็จก็คืออาหารตัวนี้นะครับไฮเกรดโปรตีน 42% นะครับ นี่อาหารของเขานะครับ แล้วก็นี่เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ นี่เม็ดเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะครับ ปลากระพงแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวตักไซส์ให้ดูไซส์ใหญ่ๆสวยๆกันเลยครับมาแล้วครับพี่น้องครับ กระพงสวยใหญ่แข็งแรงมากดูสิครับใหญ่ขนาดไหนก็ดูเอา เทียบกับมือ ดูสิครับมันใหญ่มากครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแข็งแรงตัวสวยตาใสแบบนี้นะครับ นี่ใหญ่มากครับผมกระพงนะครับ นี่ผมเลี้ยงให้ดูครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ผมจะขึ้นจนช่วงปีใหม่นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไปบ้างแล้วนะครับ ปล่อยบ่อเก่านะครับ ผมเลี้ยงไว้ ปล่อยบ่อเก่าที่ผมลงแม่ปลานิลนะครับ ลงปลานิลที่ออกลูกปลาตะเพียนปลาทับทิมที่ออกลูกไว้ตอนนี้นะครับ ออกลูกเต็มบ่อเลยนะครับ ผมก็ลงไปแล้วนะครับ ประมาณ300ตัวนะครับ ลงปลากระพงไปแล้ว300ตัว ตอนนี้ใหญ่เดียวมากนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ สำหรับปลากระพงเลี้ยงน้ำจืด ในภาคอีสานบ้านเราได้แล้วนะครับ ลูกพันธุ์มีพร้อมนะครับ มาได้เลยครับที่บอยพันธุ์ปลานะครับ 0801720110 บอยพันธุ์ปลายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คนที่เลี้ยงปลานะครับ จากทั่วประเทศมาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ ใกล้ๆบ้านเรานะครับภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ มาภาคเหนือก็เริ่มมานะครับ มาได้นะครับ มารับเองถึงที่เท่าไรได้หมดนะครับ ไม่เกี่ยงนะครับ ได้ทั้งพันธุ์ปลาพร้อมอาหารปลาพร้อมคำแนะนำเลยพันธุ์ปลาเรามีมากกว่า 15 ชนิดนะครับผมมีทั้งปลากินพืชปลาแปลกปลาหายากปลาแม่น้ำปลาเศรษฐกิจโอ้หลายๆอย่างเยอะมาก บอกไม่ถูกนะครับหลักๆเลยพระเอกคือชะโอนกดเหลืองปลาหมอ ยักษ์หมอใบโพนะครับ แล้วก็ปลานิลแปลงเพศกระพงปลาบึกนี่แหละครับมีหลากหลายมีมากกว่านี้ มาดูได้ที่บอยพันปลาเข้าแมปพิมพ์บอยพันปลาบอยพันปลามีที่เดียวในหมู่บ้านเราตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเบอร์เดียวเท่านั้นระวังมิจฉาชีพเอาอีกที่ 0801720110 พันปลาพร้อมอาหารปลาดูกระพงสวยๆอีกรอบครับดูครับดูนู่นไปนู่นเลย ดูครับกระพงสวยๆใหญ่ๆครับ
นี่จ้ะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอีดใหญ่แห้งจ้ะใหญ่แห้ง นี่ค่ะ
ดูสิครับใหญ่จริงๆใหญ่มากๆปลากระพงครับ
เต็มฝ่ามือเลย
สวยๆใสๆแบบนี้เลยครับ ปลาอดหมดนะครับปลากรายก็มีนะครับปลากรายปลากินเนื้อหลายๆอย่างปลาขาวดำโอ้โห ปลาขาวดำปลาจาระเม็ดแรดเผือกนะครับแรดเผือกสวายเผือกมีนะครับที่บอยพันปลาครับ อ้าวนี่ครับ แล้วก็ อะไรต่อแพลวยังไงต่อดี
จ้ะมีหลากหลายพันธุ์ปลาอยู่ค่ะพี่ค่ะ มีทั้งคำแนะนำและพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดเด้อค่ะ มาหนาบอกกสิเจอ สามคนแค่นั้นแหละค่ะ พี่บอยน้องแพ้วค่ะ แล้วก็ป้าน้องเด้อค่ะสามคนเท่านั้นจ้านอกเหนือจากนี้บ่มี
ใช่ ถ้าผมไม่อยู่ก็จะมีน้องแพรวกับน้องเมียผมให้ คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ
ค่ะ
มาก็สอบถามได้เลยนะครับ ระวังโดนระวังนายหน้านะครับระวังตรงนี้จะมีนายหน้าต้องระวัง แล้วก็ระวังโดนแอบอ้างเยอะนะครับ ผม
โทรมาดีกว่า
โทรมาดีกว่าครับ ถ้าเข้าไม่ถูกผมอยู่ในหมู่บ้านนะครับอ๋อเดี๋ยวก็อีกรอบหนึ่ง 0801720110 บอยพันปลานะครับ ยินดีคำนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาบอยพันปลากับน้องแพรวพราวขอบคุณครับ สวัสดีครับ